สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนคะเกิดเรื่องแล้วค่ะ คือว่าเรานั่งกินไก่ทอด นี่ค่ะ ซากไก่ทอด แล้วก็อันนี้ hash brown แล้วเราก็นั่งแทะไก่อันนี้อยู่ค่ะทุกคน นี่เลยคือซากนี้เลย เสร็จแล้วเรารู้สึกว่ามันโหวงโหวงอะไรตรงเนี้ย มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฟันโยกเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วมาดูอีกทีอะทุกคนคือเหล็กหลุดค่ะทุกคน แล้วหลุดไปตอนไหนไม่รู้ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม นี่ แล้วตอนเนี้ยเหล็กมันอยู่ไหนไม่รู้ คิดว่ากลืนลงท้องไปแล้ว เพราะว่ามันหลุดตอนไหนไม่รู้ คิดว่าน่าจะเข้าใจผิดอะ น่าจะแบบ feel แบบเข้าใจว่าเป็นกระดูกอะเศษกระดูกแล้วมันดังกรอบกรอบเนี่ยทุกคนเห็นว่าอันนี้ค่ะที่มันแหลมๆออกมาทุกคนเห็นว่านี่กัดอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลย เสียงอย่างนี้เลย แล้วประเด็นคือก่อนจะสั่งอ่ะพี่อั๋นเตือนแล้วค่ะทุกคนว่ากล่องเนี้ยอย่าซื้อให้ซื้อแค่ไก่ทอดไม่มีกระดูก ซึ่งก็มีนะทุกคนนี่ แต่ไม่กินกับ hash brown เท่านั้นหรือเฟรนช์ฟรายหรืออะไรก็ได้ที่มันนิ่มๆ เพราะอันเนี้ย รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบแทะไก่ ซึ่งเขาเตือนเราแล้วค่ะทุกคนแต่เราไม่ฟัง เราก็แบบด้วยความที่เราดื้อใช่ปะอยากกินอยากกินอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยสั่งมา ซึ่งตอนเนี้ยทุกคนเรากังวลมาก เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเหล็กไม่เคยหลุดนะคะ เหล็กเคยหลุด แล้วหลุดก็ค่อนข้างจะ ไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อย แต่คือครั้งเนี้ยหลุดแล้วไม่เห็นเหล็ก แล้วคือตอนเนี้ยเราคาดว่าเราน่าจะกลืนเหล็กลงไปในท้องแล้ว และเราก็ค่อนข้างเครียดว่ามันจะเป็นอะไรไหม ต้องผ่าออกไหม หรือว่า จูดๆออกมา มันก็ออกมา คือตอนนี้เราต้องปรึกษาคุณหมอที่รักของเรา ตอนนี้ต้องเป็นคุณหมอที่รักแล้ว เพราะว่า <laughs> ทำผิดมาหันมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะโทรหาพี่อั๋นนะคะ สารภาพบาปหน่อย แล้วก็ให้เขาช่วยเราเถอะ เราช่วยตัวเองไม่ได้ตอนเนี้ย
ว่าไง
ว่างเปล่าเธอ
ว่างว่างไม่มีคนไข้
เธอเขา ทำเหล็กหลุดอ่ะ
หลุดได้ไง
เขากินไก่ที่เธอห้ามอะ
กินไก่
ใช่
<laughs> ก็บอกแล้ว
เธอ
ว่า
มันหลุดแล้วมันหาไม่เจอด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่ เขาไม่รู้ว่าเขากลืนลงไปหรือเปล่า
คือไม่มีตัวเหล็กแล้วเหรอ
มันเหลือแต่ลวดอ่ะ มันหาไม่เจออ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเรื่องด่วนเรื่องด่วนเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเอาดีๆพี่อันแกล้งปะเนี่ย
กินเหล็กเข้าไปแล้วเหรอไม่มีเหล็กแล้วเหรอ
ใช่ ไม่มี
เฮ้ยไปโรงพยาบาลเลย
ทำไม
ต้องไปเอ็กซเรย์แล้วเพราะว่ามันเข้าไปในกระเพาะมันมีโอกาสบาดกระเพาะแล้วกระเพาะเป็นแผลฉีกขาดได้ เพิ่งกินเข้าไปใช่ป่ะ
ใช่
คือถ้าเพิ่งกินเข้าไปเนี่ยเขาเอาสอดกล้องก่อนตอนแรกเขาต้องวางยาสลบแล้วก็สอดกล้องถ้ามันยังอยู่ในกระเพาะเขาหยิบออกได้แต่ถ้ามันเลยกระเพาะไปต้นปลายไปถึงลำไส้ต้องผ่าตัดใหญ่
เธอถามจริง
ก็นี่ไงถึงได้เครียดไง
อะไรอ่ะ
ขอคืนตัวหน่อยบอกแล้วว่าอยากกินอยากกิน จริงเพิ่งกินเข้าไปใช่ไหม
ใช
โอ่เคอย่างแรกกินอันนี้โค้กปะเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
กินโค้กเข้าไปก่อน
ทำไมอ่ะ
อย่างน้อยโค้กมันเป็นกรดมันไปกัดเหล็กให้มันค่อยๆละลายตัวได้กินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆ
ถามจริง
เพราะว่ากรดอ่ะทุกคนมันสามารถไปละลายเหล็กให้เหล็กมันสลายหายไปได้โดยที่แบบไม่เป็นอันตรายแต่ถ้าเรากินช้ามันก็จะเป็นก้อนทีนี้เหล็กมันมีความคมบางทีมันอาจจะบาดกระเพาะได้อะไรได้ก็อันนี้จริงนะแต่ว่าถ้ากินน้ำเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะละลายกินเข้าไปเยอะๆกินเข้าไปเยอะๆกินเข้าไปกินเข้าไปก่อน ดูเยอะๆดูเยอะ
ไม่ไหวแล้ว
รู้สึกไงตอนนี้
ปวดท้อง
สมน้ำหน้าจริงๆก็ไม่ได้ช่วยหรอก วาง โอเค
อยากมา
จริงๆจริงๆเหล็กหลุดไม่ได้น่ากลัวทุกคน
แต่ที่น่ากลัวคือพี่อาจ
ถ้า
ผมร้องไห้
เอาจริงๆทุกคน เหล็กหลุดไม่ต้องกลัวเพราะคือยังไงมันก็จะไปรวมกับทุกอย่างที่อยู่ในกระเพาะเช่นแบบมันจะมีพวกกากอาหารหรืออะไรพวกนี้พอมันไปจุ่มปุ๊บมันก็เหมือนมีเหล็กไปติดอยู่ในดินน้ำมันแล้วดินน้ำมันเนี่ยก็จะไหลไปตามทางเดินอาหารแล้วก็ขี้ออกปุ๊ดๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
เอาเหรอเราเข้าไปขี้เลยได้ไหม
อย่างน้อยๆจะอยู่ประมาณ24ชั่วโมง
เฮ้ยแล้วเราจะสามารถเห็นเวลาเราอึออกมาปุ๊ดปุ๊ดอ่ะ
มีนะคือคนไข้บางคนเขาตรวจใช่แล้วเขาก็เห็นเหล็ก
ไม่ใช่ ถ้าเราตรวจเราถ่ายทุกคนดูได้ปะ
แล้วถ้าทุกคนกินข้าวอยู่อะ
ประสบการณ์ออกมาเป็นเหล็ก
กลายเป็นผึ้งเลย
ทำไมอ่ะ
มีเหล็กใน ไม่ใช่ในธรรมดานะ
ไหนไหน
ในอือด้วย แต่ส่วนใหญ่มักจะไม่เป็นอันตรายนะทุกคนคือไม่เคยมีคนเป็นอะไรแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่เป็นอะไรปวดท้องอันเนี้ยมโน
ปวดใจอ่ะ
เฮ้ยเธอปวดใจไม่ดีนะเพราะว่าพี่เคยมีคนไข้คนหนึ่งเหล็กหลุดลงคอเนี่ยแหละแต่โชคร้ายมากเป็นเคส1ในล้านปกติแล้วเนี่ยเวลาเหล็กหลุดลงไปในคอเนี่ยมันจะเข้าไปที่หลอดอาหารแต่ระหว่างหลอดอาหารเนี่ยจะมีท่อลมที่เข้าปอดอยู่ใกล้ๆกัน
ทำไม อื
แต่ทุกครั้งที่เรากลืนมันจะปิดท่อลมให้เหล็กเข้าไปในหลอดอาหารแต่คนนั้นโชคร้ายมากที่ปิดหลอดอาหารนะปิดไม่ทันเหล็กมันเลยกระเด็นเข้าไปในปอด
ม
ผ่าตัดใหญ่จริงๆทุกคนหมดค่าใช้จ่ายเป็นแสนๆที่บอกเจ็บหัวใจจริงหรือเปล่า
ไม่จริงเขาเจ็บหัวใจเพราะเธอ
อ๋อโอเคถ้าเจ็บหัวใจเพราะเหล็กแหละอันนี้ของจริง
แต่เขาช็อกว่ะ อันนี้เมื่อกี้ไม่ได้ดอเล่นใช่ป่ะของจริงเหรอ
อันนั้นของจริงเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงๆ ขนาดหมอผ่าตัดยังบอกเลยว่าเคสนี้1 ในล้านถือว่าโชคร้ายจริงๆปกติไม่ค่อยเกิด โอเค แต่พี่ไม่โอเค หลุดใช่ไหม
นี่เปลี่ยนสียางด้วย
เปลี่ยนสียางเหรอ
ใช่
เลือกเอง
ให้ทุกคนเป็นคนเลือกเปิดโหวตดีกว่าเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตใน YouTube ว่ายางรอบนี้ทำสีอะไรดีสีต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเดี๋ยวก่อนเปิดโหวตก่อนแต่แดง เปิดโหวตเรียบร้อยแล้วค่ะขอเวลาสักประมาณ10 นาทีแล้วกันเดี๋ยวมาดูว่าผลโหวตสีไหนชนะและพี่อันก็จะต้องทำสีนั้นถ้าเรามีสีลุงให้เลือกสีลุงชนะพี่อันก็ต้องทำสีลุงถ้ามีสีทองพี่อันก็ต้องทำสีทองมีสีเขียวมรกตบนกับขี้ม้าแล้วก็สีฟ้าเหมือนแอลกอฮอล์เธอก็ต้องทำให้ได้
จะไปเอาจากไหนมาให้ครับเนี่ย
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นอ่ะโอเคเดี๋ยวเรารอผลโหวตนะคะแต่ว่าไม่อันตรายใช่ปะเนี่ย
ไม่อันตราย
สบายใจแล้วค่ะทุกคน
แต่พี่ไม่สบายใจทำไมพี่ต้องมาทำงานอะไรที่พี่ไม่ต้องทำเนี่ยไม่เข้าใจเลย
เธอ ปลอบใจเขาหน่อย
ปลอบใจ เดย์กินเข้าไป
ได้ค่ะเดี๋ยวเราลงไปเปลี่ยนสียางแล้วก็ไปติดเหล็กกันนะคะ ผ่านมา20 นาทีแล้วค่ะทุกคนตะดึง สีวันแม่ชนะนะคะทำไมถึงชนะรู้ไหมเพราะว่าวันที่เราถ่ายวันนี้เป็นวันที่12
เพราะ
สิงหาเป็นวันแม่สังเกตชุดเราเราจะใส่ชุด
อ่า
<laughs> เราจะใส่ชุดสีขาวฟ้าตอนแรกเราเป็นสีนี้นี่ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เป็นสีวันแม่กันค่ะเดี๋ยวมาดูว่าพี่อั๋นจะทำได้ไหม
รู้สึกจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนสียางนี่
เปลี่ยนอะไร
เหล็กที่หลุดไง
นี่ค่ะ
พี่จะเริ่มจากการเอามีดกรีดที่ท้องแล้วหยิบเหล็กตัวนั้นออกมาติด
ไม่ทำละกลับบ้าน
ล้อเล่นล้อเล่น เราก็จะเริ่มจากการผ่ากาวอันเก่าออกก่อนปากกว้าง
ฮะ อือหือ
กว้างอีก โอเค ต่อไปเป็นการทายาฆ่าเชื้อก่อนลงมีด หยอกหยอกหยอก ตัวใหม่มาแล้วหยิบออกมาจากพุดปูเมื่อกี้ หยอกหยอก นี่ก็ลกเลิกไปเลย เคี้ยวแรงแรงแรงอ้าปากโอเค ฉายแสงอุลตร้าแมนปีด โอเค โอเคได้มาแล้วไม่คืนกลับมาแล้วเมื่อกี้คว้ามาจากในท้องเลย
เย้
ได้มาแต่ก็โยนกลับเข้าไป
เอาออกละไปละ
<laughs> หยอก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 
โดนหมอแกล้งอ่ะทุกคน
ใส่ลวดสีวันนี้ลวดข้างบนก็ดัดใหม่ปวดแน่นอนปวดไม่ได้ปวดจากวิชาการนะ
พอจากอะไร
ปวดจากความอยากทรมานล้วนๆ
อ้าว
กินไก่ดีนักหยอกหยอกหยอกวิชาการนี่แหละ
สีวันแม่มาแล้ว แง่นี้หุ่นขึ้นอันใหญ่เหลือง เปลี่ยนยางทีไร เจ็บทุกทีเลย อ้อย
สีสุดท้ายน้ำเงิน อีกอันหนึ่ง
เอ๊ะอุ้ยสวยอะ
เดี๋ยว
ฮะ
แปลกๆอ่ะ
ทำไมอะ
วันแม่มีสีน้ำเงินด้วยเหรอ
ขาวฟ้า
เออแล้วน้ำเงินไปเอามาจากไหน
เธอเอาไปเอามาจากไหน
ไปเอามาจากไหนเราเป็นคนโพสต์ไปเอามาจากไหน
เดี๋ยวเราเป็นคนเดี๋ยวในโพสเรามีน้ำเงินด้วยเหรอ
มี
โทนมันได้
ไม่ได้อะ
โทนได้นี่ไงขาวฟ้าน้ำเงิน
เราชอบไหมล่ะ
ไม่อะ
ต้องเปลี่ยนไหมเนี่ย
เปลี่ยนให้หน่อย
ฮะ
<laughs> ได้ไหม <laughs> อ้าวเดี๋ยว เธอ
ฮะ
แล้วเขาต้องปวดฟันใหม่เหรอ
มันก็แวบเดียว
สรุปวันแม่คือแค่ขาวฟ้าเหรอ
ใช่
แล้วเราก็เปิดโหวตผิดอ่ะสิ
ไม่เป็นไรหรอก ทุกคนเข้าใจว่าวันแม่ไม่ได้เข้าใจหรอกว่าสีนั้นถูก
โอ๊ยปวด ทุกคนคะเดี๋ยวไปเจอกันนอกห้องตรวจแล้วกันค่ะทุกคนค่ะ ตำรวจมาทำไมอ่ะ
มาจับคนทำเหล็กหลุด
ไม่ใช่ <laughs> ตกใจเลยอ่ะ
จะเหล็กหลุดอะตำรวจเขาจะจับ
ไม่ใช่ เธอแหละจะจับไม่ได้ตำรวจจับ แต่ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสีที่ทุกคนเลือกให้ก็คือนี่ สีขาวฟ้านะคะหรือฟ้าขาวนั่นเอง
สีวันแม่
ใช่ฮะ
แม่
สีวันแม่นะคะ
อย่าเป็นแม่งงนะ
<laughs> สีวันแม่จริงๆเลยโหวตอะเราบอกว่าขาวฟ้าน้ำเงินแต่ว่าน้ำเงินจริงๆแล้วเราเอามาจากไหนไม่รู้
เอามาจากชุดเนี่ยแหละ
ใช่เอามาจากสีชุด
คิดได้ไงเขามีกันที่ไหน
ก็ มันก็สวยอยู่นะแต่พี่อันไม่ยอมพี่อันบอกว่าฮะ
เดี๋ยวก่อนนะมันก็สวยอยู่นะคนบอกไม่เอาคือ
ขาวเอง <laughs> บ้าเหรอ ก็เดี๋ยวมันไม่ตรงธีมไง
เออถูก
เป็นไงสีดีไหม
ดี แต่มีคนยิ้มสวยกว่านะ
อะไร
นู่น
แหมจะโฆษณาคลินิก <laughs> เฟสมายคลินิกนะคะมาทำได้ค่ะและเราก็มีของขวัญจะให้พี่อั๋นด้วย
คือ
นี่เดี๋ยวเขาจะตอบแทนที่เธอให้อภัยเขาที่เขาทำเหล็กหลุด
ด้วย โอ้ยชั่วเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสบายใจแล้วเพราะว่าเหล็กหลุดลงท้องก็ไม่เป็นไร
คืออะไรก็ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัว
อะไรจะมาโดนก็ไม่หลุดแล้ว
ใช่
เคลี้ยงกล้องใส่เลย